สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ohmykid หลังจากที่รีวิวรถบรรทุกรถก่อสร้างไปเยอะแล้ววันนี้มารีวิวของเล่นไม้กันบ้าง นี่ของเล่นไม้นะครับ วันนี้เรามาดูกันเลย เรามีตัว รถของเล่นไม้อยู่ 5 คันนะครับ เริ่มจากคันที่ 1 คันที่ 1 นี่ทั้งหมดนี้นะครับต้องบอกว่าซื้อมาจากแอป Lazada เนาะคันหนึ่งก็ตกประมาณสัก 40 บาทนะครับ ซื้อมาให้พี่เทียนเล่นตั้งแต่ตอนประมาณ 1 ขวบเลยเพราะว่าอะไรทำไมของเล่นไม้ถึงดี นี่เลย ไม่มีเหลี่ยมมุมเนาะคุณภาพดีมีเหลี่ยมมุมนะครับคันนี้ รถดับเพลิงหรือ Fire Engine นะครับ Fire Engine ดูลูกเล่นของรถไม้นะครับถ้าเป็นตัว คันแบนๆแบบนี้นะครับก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากมีแค่วิ่งไปวิ่งมานี่ล้อหมุนได้วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็การลงสีลวดลายเนาะนี่มีบันไดนะครับสำหรับช่วยคนที่ติดอยู่ที่สูงๆนะครับมีตาสัญลักษณ์ของโล่ดับเพลิงมีหน้าต่างห้องคนขับนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปเลียนแบบไซเรนนะครับถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยนี่มียี่ห้อด้วยนะทำเป็นโลโก้คล้ายๆกับดิสนีย์เลย นะครับล้อลื่นดี4ล้ออันนี้ น้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีเนาะนะ ก็คันที่1นะครับรถดับเพลิงกลับไปจอดที่เดิมก่อน คันที่2อันนี้เพื่อนๆดูเนื่องจากทำมาจากไม้ถ้าดูไม่สังเกตหรือว่าไม่รู้ว่าเราซื้อมาในคอลเลคชันไหนอาจจะงงว่า มันเป็นด้วงหรือเปล่าทำไมด้วงสีเหลืองจริงๆอันนี้ก็คือ รถตักนะครับหรือว่ารถบูลโดเซอร์นั่นเองคันนี้พี่เทียนชอบมากนะลูกเล่นเหมือนกันเลยก็คือนี่วิ่งสังเกตไหม วิ่งลื่นดีนะครับลื่นดีเนาะไม่มีเหลี่ยมมุมเช่นเดียวกันแต่คันนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของงานไม้มันก็จะมีการตัดส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะกว่าตัวรถดับเพลิงนิดนึงเนาะรถดับเพลิงก็จะเรียบๆไปนะครับอันนี้ราคาเราซื้อมาทั้งเซ็ตเนี่ยเท่ากันเนาะประมาณ50 บาทนะครับคันละเนาะ หมุดลงมาอย่างดีนะครับหมุด2ฝั่งไม่มีหัวน็อตให้เห็นเนาะปักหมุดมาเรียบร้อยนะครับล้อลื่นดี สำหรับตัวนี้ด้านหน้าก็ทำเป็น ตัวที่ตักเนาะหรือว่าตัวบุ้งกี่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีห้องคนขับมีเบาะคนนั่งแล้วก็ตรงนี้มีลายนิดหน่อยให้มันดูไม่โล่งเนาะ นะครับคันที่2ผ่านไป กลับไปจอดที่เดิม คันที่3คันนี้เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรรถพยาบาล รถพยาบาลนะครับในตัวแบบรถคันแบนๆอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับลูกเล่นก็คือจะมีแค่ ตัววิ่งนะครับเข็นวิ่งไปมาได้จริงๆบางคนเนี่ยอาจจะใช้นวดนี้นี่ไปนวดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ นะครับนวดนี่เพลินเลยนะครับรถพยาบาลจะมีลวดลายคือหน้าต่าง3บานด้านหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ มีช่องเป็นที่ให้เห็นเหมือนเป็นห้องพยาบาลคนป่วยอยู่ข้างในเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของกากบาทนะครับหรือกาชาดพยาบาลนั่นเอง นะครับคันนี้นี่ผ่านไปแล้ว3คันนะครับน้องๆอันนี้คือ ซีรีส์เดียวกันนะครับก็คือเป็นไม้แบบแบนนะครับนี่เห็นไหม3คัน ต่อไปเราซื้อมาจากร้านเดียวกันแต่เป็นอีกซีรีส์หนึ่ง อันนี้จะมีลูกเล่นมากกว่าหน่อยแล้วก็ราคาจะสูงกว่านิดนึง อันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่ ตัวรถจะมีมุมความหนาแล้ว เทียบกับอันนี้เห็นไหมอันนี้จะบางอันนี้ซีรีส์หนานะเขาเรียกว่าซีรีส์หนาแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นแน่นอนเลยดูจากภาพอันนี้มีตาดาว มีไฟสัญญาณข้างบน แล้วไฟสัญญาณทำอะไรได้ดู นี่เพราะว่าด้านล่างมี ตัวปั๊มลมออกเสียงอยู่นะครับอันนี้เป็นรถตำรวจรถคุณตำรวจนะครับตัวล้ออันนี้จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้เนาะอันนี้จะมีหมุดตรงกลางนะครับอันนี้มีหมุดตรงกลางถ้าเป็นซีรีส์นี้ไม่มีหมุดนะครับล้อจะฟิกเข้าไปเลยนี่เห็นไหม แน่นหนานะครับแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดเลยนี่เห็นไหม นะครับวิ่งดีด้วย วิ่งดีมากวิ่งดีมากนะครับลูกเล่นของซีรีส์ที่มันหนาก็คือนี่จะมีที่ปั๊มลมข้างในตรงนี้เนี่ยแน่นหนานะครับแต่เล่นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวหลุดเลยนี่ สบายนะครับนี่นะครับสำหรับซีรีส์นี้เราซื้อมา2คันหนึ่งรถตำรวจและอีกคันหนึ่งเป็น รถดับเพลิงนี่รถดับเพลิงคันนี้จะมีรายละเอียดของลวดลายเยอะกว่าไอตัวแบบบางนี้แบบบางนี้มีแต่บันไดใช่ไหม อันนี้มีทั้งบันไดมีทั้งสายฉีดน้ำด้วยนะครับแล้วห้องคนขับก็มีเหมือนกัน ส่วนไฟสัญญาณด้านบนเป็นสีเหลือง ซึ่งแน่นอนพอกดแล้วก็ดังเหมือนกัน คนละเสียงนะเห็นไหม เพราะว่ามีตัวแตรลมอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนตัวล้อก็เช่นเดียวกันนะครับแน่นหนานี่แน่นหนานะครับ ล้อนี่จะฟิกนะครับจะหมุนเป็นคู่ๆเนาะหน้าหลังนะครับดูความลื่นของรถนี่วิ่งได้ลื่นเหมือนกัน นะครับ สำหรับวันนี้รีวิวจบแล้วทั้งหมด5คันนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือน้องสนใจลองหาดูได้จริงๆของเล่นไม้เนี่ยก็เป็นของเล่นที่ดีนะครับปลอดภัยกับน้องๆเนาะแล้วก็มีความทนทานนะครับเราก็ต้องเลือกที่มันดูชิ้นส่วนแล้วเนี่ยมันจะไม่หลุดหรือว่าน้องๆเอามากัดหรือว่าไม่กลืนลงไปเป็นอันตรายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ให้การติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากครับ